ดูแลรีสอร์ทที่เชียงใหม่แบบประสบการณ์เป็นศูนย์ EP ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คลิปนี้เป็นภาพบรรยากาศหนึ่งวันในรีสอร์ทนะคะ วันนี้แอบเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ เห็นว่าช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยแต่อยากบอกว่าที่ Chertarn Homestay ปางไฮเนี่ยอากาศดีนะคะ ไม่ได้แบบว่าฝนตกน้ำท่วมหรืออะไรเลย อยากเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูว่า โอ้โหเนี่ยน้ำในลำธารใสน่าเล่นมากๆ แล้วก็เต็มลำธารเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ฝนไม่ค่อยตกนะเพื่อนๆ มีตกก็ตกแบบปล่อยๆเบาๆอะไรแบบเนี้ย ถ้าใครมีแผนอยากมาเที่ยวเชียงใหม่หรือมาเที่ยวบนปางไฮก็แนะนำว่ามาเที่ยวได้เลยนะคะ ช่วงนี้คือแบบว่าฟินมากๆ แล้วก็ค่าห้องถูกด้วยนะเดือนนี้ ในคลิปที่เห็นกันนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศของวันที่ สิบเอ็ด กันยานะของเมื่อวานนะ แล้ววันนี้ก็บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะทุกคน ไม่มีฝนตกนะ แล้วก็มีแดดออกบ้างสลับกับไม่มีแดด ช่วงที่ไม่มีแดดเนี่ยอากาศที่นี่ก็เย็นสบายมากๆเลยนะคะ มื้อเที่ยงวันนี้รู้สึกหิวอยากกินเป็นมาม่าเกาหลีนะคะ เพราะว่าซื้อมาตุนไว้นานแล้วยังไม่ได้ทำกินสักที อันนี้มันก็จะเป็นเพื่อแบบว่าเห็นเขารีวิวกันเยอะๆว่าเออให้ใส่เซต combo ประมาณนี้แล้วมันอร่อยนะ ก็เลยอยากลองกินซิว่ามันจะอร่อยตามที่เราเห็นในรีวิวไหม วัตถุดิบทั้งหมดปุ่นซื้อมาจากในเซเว่นนะคะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นรีวิวเซเว่นไปเลยละกัน แอบแวบมาดูมื้อเที่ยงของเจเป็นมาม่าต้มยำโอ้ยน่ากินมากเลยอะแล้วก็ขนมปังที่เจถืออยู่ในมืออะมันเป็นตัวที่ออกใหม่ในแมคโครนะคะ ปุ่นลืมถ่ายคลิปรีวิวตอนกินไว้แต่อยากบอกว่าโคตรอร่อยทุกคนอันเนี้ยมันเป็นไส้คัสตาร์ดไข่เค็มมันแบบโอ้ยอร่อยมากไส้คือมันมีความแบบไข่เค็มนัวๆหวานๆแบบดีมากเลยอะแล้วก็โรยด้วยหมูหยองแบบเยอะๆจุกๆเดี๋ยวเจอรอบหน้าที่แมคโครจะซื้ออีกอร่อยค่ะ หิวแล้วมาต้มมาม่ากันเลยดีกว่าจ้าวันนี้จะใส่เครื่องให้ครบเต็ม combo เลยนะเป็นของเหลือที่แบบว่าเหลืออยู่นะคะ หลังจากนั้นก็ต้มเส้นประมาณนึงนะคะปุ่นเป็นคนที่ไม่ชอบกินเส้นเละมากปุ่นก็จะแบบต้มแบบไม่นานมากนะหลังจากนั้นก็พักตักขึ้นมาแล้วก็เทพวกเครื่องปรุงแล้วก็เบคอนปุ่นเอาไปเวฟนะตอนเทเครื่องปรุงอะหูกลิ่นชีสตีขึ้นมาแรงมากเลยนะคะปุ่นเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินอะไรที่มันกลิ่นชีสแรงๆเนอะอันนี้ก็เลยแบบว่าเอ๊ะรู้สึกว่าจะอร่อยไหมนะแต่ว่าก็อยากลองนะเพราะว่าเห็นในรีวิวมันดูน่ากินมากๆเลยแล้วก็เลยลองใส่เป็นตัวไอชีสแผ่นแบบนี้ลงไปด้วยนะคะไหนๆจะชีสแล้วก็ไปให้สุดเลย <laughs> จากนั้นก็คนคนคนให้เข้ากันนะคะตอนนี้เริ่มกลิ่นชีสหายละเริ่มแบบเออโอเคขึ้นละแต่ก็ยังมีความสงสัยจะชอบไหมนะแต่หน้าตามันก็ดูดีทีเดียวเลยนะหลังจากนั้นผมก็โรยพวกผักดองลงไปนะคะเพื่อตัดเลี่ยนเพราะผมรู้สึกว่ามันน่าจะต้องเลี่ยนพอสมควรนะถ้ามันเป็นรสชีสแบบนี้มาลองกินกันเลยดีกว่าจ้าอืมเป็น combo ที่ดีนะบอกตรงๆว่าตอนกินคำแรกอะว้าวเลยนะอร่อยอะเบคอนคือมีความแบบหอมลมควันนะแล้วก็ตัวมาม่ารสเนี้ยมันอร่อยนะคือมันไม่ได้กลิ่นชีสตีแรงเหมือนตอนที่เราเทเครื่องปรุงลงไปแต่ว่ามันก็มีความนัวๆเค็มๆมันๆเฮ้ยกินคำแรกคือแบบชอบเลยแล้วยิ่งกินกับผักดองอ่ะมันตัดเลี่ยนได้ดีมากๆแบบถูกใจใช่เลยนะคะแต่บอกตรงๆพอกินไปสักแบบประมาณแบบครึ่งชามอ่ะมันเริ่มเย็นลงแล้วหรือยังไงไม่รู้ว่าปุ่นแบบเลี่ยนมากมันเหมือนแบบ มันมันค่อนข้างที่จะแบบชีสเยอะแล้วก็มันทีเดียวนะคะ ใครสายชีสอาจจะชอบนะ แต่ส่วนตัวปุ่นรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะรสนี้ อาจจะไม่ใช่ทางนะคะ ส่วนตัวชอบมาม่าเผ็ดแบบรส original อะไรพวกนั้นมากกว่าเนอะหรือยี่ห้อซัมยังอะไรแบบนั้นนะหรือว่ายี่ห้อนี้ก็เป็นรสแบบห่อสีแดงอะไรอย่างเงี้ยอร่อยดี หลังจากนั้นก็ลองกินบราวนี่ช็อกโกแลตดูไบที่เห็นในแมคโครนะคะ ว่ามันเพิ่งออกใหม่ก็เลยลองซื้อมากินดู ปรากฏว่าหน้าตามันดูดี เดี๋ยวต้องลองซิว่ามันจะอร่อยตามหน้าตามันหรือเปล่า เนี่ยเขาให้ไส้มาแบบแน่นจุกๆเลยนะ มันดูแบบน่ากินมากเลยอะแล้วราคามันก็แบบไม่ได้แรงมากด้วยหนึ่งกล่องมีหกชิ้นนะคะ ลองกัดคำแรกโอ้ยอร่อยอะคือมันแบบว่าบราวนี่มันอาจจะแบบถ้าใครไม่ชอบหวานอาจจะหวานไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะมาก ถ้ากินกับพวกแบบกาแฟดำน่าจะอร่อย แต่ว่าตัวไส้ข้างในอะที่เป็นเส้นคูนาฟ่าค่ะโอ้ยมันกรอบครึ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 บอร่อยเลยนะ คือแบบว่ามันมีความกรึบกรับตอนเคี้ยวอะแล้วมันได้ texture นุ่มๆของตัวบราวนี่เข้าไป เอ้ยอร่อยอะเป็น combo ที่ดีเลยนะคะ ถ้าเจออีกก็จะซื้ออีกนะ ปุ่นว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับขนมอันเนี้ย <laughs> วันนี้มีแต่รีวิวของกินนะ อิ่มท้องจะแตกเลยค่ะ เชียงใหม่หน้าฝนเนี่ยมีดีกว่าที่คิดนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันเยอะๆ โดยเฉพาะที่ปางไฮเนี่ยอากาศดีเย็นสดชื่นมากๆเลยนะคะ ยิ่งตอนกลางคืนถึงช่วงเช้าเนี่ยอากาศอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาทุกๆวันเลยนะ มาเที่ยวกันเถอะค่ะ